หลังเหตุวุ่นวายในบังกลาเทศจากการประท้วงต่อต้านอดีตนายกรัฐมนตรีจนถึงเวลานี้ชีค ฮาซินาก็ยังคงลี้ภัยในกรุงนิวเดลีเมืองหลวงของอินเดียมาเกือบหนึ่งเดือนแล้วนะครับ เพื่อที่จะรอเดินทางต่อไปยังประเทศที่สามแต่การที่อดีตนายกรัฐมนตรีหญิงยังคงอยู่ในอินเดียก็กลายเป็นเรื่องที่สร้างแรงกดดันและความท้าทายให้กับอินเดียไม่น้อยต่อการสานสัมพันธ์กับรัฐบาลใหม่ของบังกลาเทศด้วย ติดตามเรื่องนี้กับคุณธรณินทร์เทพวงศ์ครับ
จากการประท้วงของนักศึกษาเรียกร้องความเป็นธรรมในการจัดสรรโควต้าตำแหน่งงานราชการที่ถูกมองว่าเป็นการเอื้อประโยชน์ให้คนบางกลุ่ม จนสถานการณ์เข้าสู่วิกฤตหลังการปราบปรามอย่างรุนแรงของเจ้าหน้าที่ตั้งข้อหาอาญาร้ายแรงและกล่าวหาว่าผู้ประท้วงเป็นผู้ก่อการร้าย กลายเป็นเหตุนองเลือดที่มีผู้เสียชีวิตกว่า หนึ่งพัน คน ความไม่พอใจรัฐบาลก่อตัวเพิ่มขึ้นเรื่อยๆประกอบกับเรื่องที่สะสมมานานจนมีการกดดันให้ชีค ฮาชินาซึ่งบริหารประเทศมานานกว่า สิบห้า ปีลาออกจากตำแหน่ง ในที่สุดวันที่ ห้า สิงหาคมชีค ฮาชินายอมถอยประกาศลงจากเก้าอี้นายกรัฐมนตรีและเดินทางออกนอกประเทศ
যারা মৃত্যুবরণ করেছে তাদের আত্মার মাগফিরাত কামনা করছি।
ฮาชินามา อยู่ที่กรุงนิวเดลีเพื่อรอลี้ภัยไป
পরিবারের সদস্যদের প্রতি গভীর সমবেদনা জানাচ্ছি।
ยังประเทศที่สาม แต่มีรายงานว่าทั้งสหราชอาณาจักรสหรัฐอเมริกาและสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ยังไม่รับรองสถานะของ
প্রতিটি যারা সন্ত্রাসী কর্মকাণ্ড চালিয়েছে,
เธอ
এরা যেই হোক,
ทำให้ฮาชิน่ายังคง อยู่ที่นิวเดลี
তারা যেন উপযুক্ত শাস্তি পায়।
การที่อดีตนายกรัฐมนตรีบังกลาเทศพำนักอยู่ในประเทศเพื่อนบ้านส่งผลต่ออินเดียอยู่ในภาวะกลืนไม่เข้าคายไม่ออกระหว่างการให้พื้นที่พักพิงกับอดีตผู้นำประเทศที่เกี่ยวข้องกับความขัดแย้งภายในและการสานสัมพันธ์กับรัฐบาลรักษาการของบังกลาเทศเพื่อกระชับความร่วมมือให้เดินหน้าต่อไปได้ อินเดียและบังกลาเทศมีพรมแดนที่เชื่อมถึงกันยาวกว่า สี่พัน กิโลเมตรสะท้อนถึงความเป็นพันธมิตรใกล้ชิดที่มีความสำคัญต่อความมั่นคงโดยเฉพาะรัฐทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือ บังกลาเทศในสมัยของชีค ฮาชินาช่วยเหลืออินเดียในการปราบกลุ่มกบฏติดอาวุธด้วยการเปิดเส้นทางอำนวยความสะดวก นอกจากนี้ยังเป็นตัวกลางในการยุติข้อพิพาทระหว่างกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆกับอินเดียด้วย ขณะเดียวกันอินเดียเข้ามาวางโครงสร้างพื้นฐานทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ส่งผลพลอยได้ให้กับบังกลาเทศซึ่งได้เส้นทางรถไฟพาดผ่านพื้นที่ เกิดความร่วมมือด้านเศรษฐกิจการค้า นอกจากนี้ในปี สองพันสิบ อินเดียยังอนุมัติเงินกู้ให้บังกลาเทศแล้วมากกว่า เจ็ดพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐเพื่อพัฒนาประเทศด้วย จึงได้เห็นภาพของนายกรัฐมนตรีทั้งสองประเทศพบปะหารือกันอย่างแน่นแฟ้น โดยเฉพาะช่วงที่ฮาชิน่าอยู่ในตำแหน่ง
Doctor Narendra Modi and I heard
และ ปฏิเสธไม่ได้ว่าเธอมีความใกล้ชิดกับอินเดียมากน้อยเพียงใด
three. এবং আমি ব্যক্তিগতভাবে।
เมื่อฉากการเมืองของประเทศเพื่อนบ้านเปลี่ยนไป กลายเป็นโจทย์ใหญ่ของอินเดียที่จะต้องรักษาผลประโยชน์ในภูมิภาค ผู้เชี่ยวชาญวิเคราะห์ว่าเป็นเรื่องแน่นอนที่อินเดียไม่ยอมสูญเสียอิทธิพลในพื้นที่ละแวกนี้ เพราะจะต้องรักษาความมั่นคง รับมือกับอิทธิพลจากจีนที่กำลังคืบคลานเข้ามา ปัจจัยนี้ทำให้นเรนทราโมดียกโทรศัพท์ต่อสายคุยกับมูฮัมหมัดยูนุส ผู้นำรัฐบาลรักษาการเพื่อเดินหน้าความสัมพันธ์ให้มีความต่อเนื่อง แต่ไม่ใช่เรื่องง่ายที่อินเดียจะเข้าหาได้ทันที เนื่องจากมีประชาชนบังกลาเทศมองว่าอินเดียอยู่เบื้องหลังการสนับสนุนพรรคอาวามีลีกของชีค ฮาชินาให้ชนะการเลือกตั้ง ท่ามกลางข้อกล่าวหาการทุจริต รวมถึงยังมีความขัดแย้งอีกหลายด้านที่อินเดียกำลังถูกตั้งคำถาม ทั้งท่าทีต่อพรรคฝ่ายค้านบังกลาเทศ บี เอ็น พี ซึ่งถูกกล่าวหาว่าให้พื้นที่พักพิงกับกลุ่มต่อต้านอินเดีย ต้องมีการทบทวนหากพรรคดังกล่าวชนะการเลือกตั้งครั้งหน้า หรือการจัดสรรน้ำระหว่างประเทศที่มีการใช้แม่น้ำร่วมกันถึง ห้าสิบสี่ สาย ล่าสุดเหตุน้ำท่วมแถบลุ่มแม่น้ำกุมติ แม้จะมาจากฝนที่ตกหนัก แต่อินเดียกลับถูกโจมตีว่ามีการผันน้ำส่วนเกิน ทำให้บังกลาเทศซึ่งอยู่ท้ายน้ำได้รับผลกระทบอย่างหนัก อีกด้านหนึ่งมีกระแสว่าสถานการณ์การเมืองที่เปลี่ยนไปอาจทำให้บังกลาเทศตีตัวห่างจากอินเดีย เช่นเดียวกับเนปาลและมาลดีฟ ยิ่งส่งแรงสั่นสะเทือนให้กับอินเดียในการทบทวนนโยบายกับเพื่อนบ้านแถบเอเชียใต้ หากต้องการรักษาอิทธิพลในแถบนี้ให้มั่นคง ธรณินทร์เทพวงศ์ Thai PBS รายงาน